หากคุณกำลังตามหาประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าชั้น 1 ซ่อมศูนย์บริการ ผมขอแนะนำนะครับ ประกันรถยนต์ไฟฟ้าชั้น 1 ซ่อมศูนย์บริการ กับบริษัท อลิอันซ์ อยุธยาประกันภัย มีเงื่อนไขการรับประกันภัยดังนี้นะครับ เงื่อนไขข้อแรก อายุรถยนต์ที่รับประกันภัย 2-5 ปี สำหรับรถยนต์ที่จดทะเบียนในกรุงเทพ ในปริมณฑล และในต่างจังหวัดนะครับ เงื่อนไขข้อที่ 2 เป็นรถยนต์นั่งจดทะเบียนไม่เกิน 7 ที่นั่ง ไม่ใช้ไปรับจ้างหรือให้เช่า รหัส E11 เท่านั้น เงื่อนไขข้อที่ 3 นะครับ ทุนประกันรถไม่ต่ำกว่า 80% ของราคาตลาดนะครับ รถยนต์ที่รับประกันภัย มียี่ห้อ TESLA ยี่ห้อ BYD ยี่ห้อ MG และยี่ห้อ ORA เรามีครบทุกรุ่นให้คุณมั่นใจได้นะครับ เงื่อนไขข้อที่ 5 เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรีบนท้องถนนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เงื่อนไขข้อที่ 6 นะครับ เรามีแบ่งจ่าย 0% สูงสุด 10 งวด เงื่อนไขสุดท้ายนะครับ เรามีบริการเช็คเบี้ยประกันรถให้ท่านฟรี สนใจนะครับ ทักมานะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษา ขอบคุณครับ